Educational Podcast Podcast ทางการศึกษา ทุกเรื่องราวเพื่อสร้าง Podcast เป็นของคุณเอง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Podcast ทางการศึกษากับผมนะครับ อาจารย์รงค์รบ น้อยสกุล แล้วก็ท่านอาจารย์ปิยมนัสนะครับ ทั้งสองสองคนเราเนี่ยนะครับ มาจากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ ตอนที่สามนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยถึงประโยชน์ของการใช้ Podcast ทางการศึกษานะครับ ซึ่งตอนที่แล้วเนี่ยเราได้กล่าวถึงนิยามไปแล้ว นิยามประเภทนะครับว่ามันมีการแบ่งกันหลายอย่างความหมายว่าอย่างไรนะครับ ความยาวชนิดของสื่อวัตถุประสงค์นะครับคราวนี้เรามีคำถามครับอาจารย์ว่าทำไมเราต้องนำ Podcast มาใช้ทางการศึกษาด้วยครับ
เอออันที่จริงเราไม่จำเป็นจะต้องนำเอา Podcast มาใช้ทางการศึกษาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าการจัดการเรียนการสอนแบบปกติของเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ต้องไม่ได้ต้องการจะพัฒนาหรือนำเอาประโยชน์อะไรจาก Podcast มาใช้ทางการศึกษานะครับเราก็สอนในห้องเรียนในชั้นเรียนแบบเดิมนะครับก็ไม่จำเป็น แต่ถ้าเกิดว่าเราได้เห็นประโยชน์ของ Podcast แล้วนะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับที่เป็นคุณครูรวมถึงนักการศึกษาต่างๆ ก็น่าจะหยิบยกเอาข้อดีหรือว่าประโยชน์ของ Podcast เนี่ยนะครับไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนของท่านนะครับหรือแม้แต่เป็นการเรียนรู้นะครับเป็นพัฒนาการความรู้นะครับเป็นการพัฒนาความรู้ของตัวท่านเองก็นับว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของ Podcast นะครับ
ครับสำหรับประโยชน์เนี่ยนะครับของ Podcast มีนักการศึกษานะครับได้เขียนบทความวิชาการเอาไว้แล้วนะครับก็คือคุณโจเอเชียนะครับแล้วก็ธัญญาในปี สองพันเก้า นะครับในบทความ
สองพันสิบเก้า ครับ
เออ สองพันสิบเก้า ครับขออภัยครับ ในบทความของโจเอเชียแล้วก็ธัญญานะครับเขียนถึงประโยชน์แล้วก็ข้อดีไว้สี่อย่างนะครับก็คือความยืดหยุ่นนะครับกดดันน้อยความเป็นกันเองนะครับอาจจะไม่เป็นทางการอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถเข้าถึงผู้เรียนได้ทั่วถึงนะครับ โดยในความยืดหยุ่นเนี่ยนะครับผมคิดถึงเรื่องของ Flip Classroom ครับอาจารย์
ครับ
บางทีเราเรียนออนไลน์เนี่ยเอาคนมาขังไว้หน้าจอสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับระดับปริญญาตรีหรือว่า ปริญญาโทเนี่ย ทรมานเขานะครับสัมมนาทีก็แปดชั่วโมงอะไรเงี้ยครับบางทีถ้าถ้าเรามี Podcast ไปแล้วเนี่ย ส่งให้เขาฟังก่อนนะครับเช่นสักสัปดาห์นึงเนี่ยแล้วก็ไปหักเอาเวลาในงานการเรียนออกสักชั่วโมงนึงเนี่ย ไอ้สุขภาพของคนที่มานั่งเนี่ยมันก็จะดีดีกว่ามานั่งขังกันไว้หน้าจอสี่ชั่วโมงดังนั้นความยืดหยุ่นเนี่ยนะครับ
ครับ
Podcast ช่วยได้อาจจะใช้เป็นขั้นนำของการสอนอาจจะใช้เป็นเนื้อหาบางอย่างเช่นเรียนไปชั่วโมงครึ่งพักหนึ่งชั่วโมงไปฟัง Podcast แล้วก็สรุปมาส่งท้ายคาบค่อยมาเจอกันท้ายคาบอีกสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อความยืดหยุ่นครับ
ครับสำหรับเรื่องของ less pressure นะครับมีความกดดันน้อยนะครับอันที่สองคือผู้สอนก็สามารถผ่อนคลายความกดดันนี้ได้นะครับโดยการพูดคุยอย่างสบายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของภาพลักษณ์ของตัวเองที่จะปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับในกรณีที่เราจะทำการบันทึกนะครับทำการบันทึกสื่อบันทึกวิดีโอคุณครูหลายท่านนะครับอาจจะไม่ชินนะครับหรือว่าประหม่ากับการพูดหน้ากล้องนะครับการใช้ Podcast นะครับซึ่งเป็นสื่อเสียงเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถผ่อนคลายความกดดันตรงนี้ลงไปได้เยอะเลยนะครับเวลาบันทึกวิดีโอนะครับเวลาบันทึกเสียงเนี่ยก็ไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องของขาตั้งกล้องนะครับการจัดมุมจัดไฟนะครับแต่งหน้าแต่งตัวต่างๆนะครับก็สามารถบันทึกเสียงได้ด้วยความไม่ต้องกดดันมากนะครับ
อีกประการหนึ่งนะครับ ข้อที่สามคือการเรียนรู้อย่างไม่เป็นทางการนะครับ อันนี้ก็ต้อง พูดถึงการจัด Podcast แบบไม่เป็นทางการด้วยนะครับ รูปแบบการพูดคุยการสนทนานะครับ อาจจะเชิญแขกรับเชิญผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักศึกษานักเรียนสักท่านสองท่านที่มีผลงานดีเด่น หรือว่าได้รับรางวัลมาเอามาพูดคุยนะครับ ไม่เป็นทางการคือคุยไปเรื่อยๆ ผ่อนคลายนะครับ คล้ายๆเล่าเรื่องเล่านิทานให้นักเรียนฟัง โดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถมนะครับ หรือว่ามัธยมต้นที่ยังไม่สามารถมีสมาธิจดจ่อกับ สิ่งที่เป็นทางการได้มากนักเนี่ยนะครับ ไอ้ลักษณะนี้ก็จะเหมาะสม เช่นเล่านิทานให้ฟังก็จะดีกว่า ต้องมาเปิดซูมเปิดมีตแล้วก็มานั่งเล่ากัน บางทีเขาไม่พร้อมก็เล่าอย่างเงี้ย อาจจะเด็กอาจจะไปฟังก่อนนอน พ่อแม่อาจจะเปิดให้ตอนทานข้าว ก็ขอให้ฟังก่อนมาเรียน ก็สามารถช่วยผ่อนคลายได้แล้วก็น่าฟังมากขึ้นด้วยครับ
ครับสำหรับบรรยากาศการเรียนแบบไม่เป็นทางการนะครับก็จะผ่อนคลายแล้วก็ผู้เรียนก็จะไม่เคร่งเครียดนะครับผู้เรียนก็จะเกิดการเรียนรู้ที่ดีมากกว่าการกดดันผู้เรียนนะครับ อันที่สี่นะครับ inclusivity นะครับหมายถึงการรวมเป็นหนึ่งนะครับในที่นี้จะหมายถึงว่าตัว Podcast เนี่ยสามารถเข้าถึงได้จากอุปกรณ์ที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับโน้ตบุ๊กหรือว่าโทรศัพท์มือถือแล้วก็ตัวมันนะครับเป็นไฟล์เสียงนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับใช้ bandwidth ที่น้อยก็จะไม่ต้องเปลืองสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดลงไปเก็บไว้ในอุปกรณ์ส่วนตัวก็ได้นะครับเราสามารถไปเปิดฟังในที่ที่ไม่มีสัญญาณก็ได้นะครับ
จะเห็นนะครับว่าประโยชน์ของ Podcast เนี่ยมีมากมายเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ทางการศึกษาได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดเนี่ยก็จะมีเหมือนกัน เพราะว่าเป็นสื่อเสียงเพียงอย่างเดียว บางทีเนี่ยเขาไม่ค่อยเห็นภาพนะครับผู้เรียน ยกตัวอย่างเช่น คุณครูประถมศึกษา หรือประถมวัยที่เป็นคุณครูใหม่เนี่ย เวลาเล่านิทานเนี่ยนะครับ นิทานในหัวเนี่ยก็ไม่ค่อยมี
อืม
ก็ชอบจะไปเอานิทานอีสป มาเล่าไม่ผิดนะครับ แต่บางอย่างเนี่ย เด็กนึกไม่ออกนะครับ เช่น นกกระสากับเหยือก
อืม
บ้านบางเด็กบางคนไม่มีเหยือกนะครับ
ครับ
มีแต่แก้วกับขวดน้ำ นกกระสาหน้าตาเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบ หรือว่า สุนัขจิ้งจอกอย่างเงี้ยครับเยอะเลยนะครับอีสปเนี่ย บ้านเราไม่มี มีแต่สุนัขเฉยๆสุนัขบ้านพุดเดิ้ลอะไรพวกนี้นะครับเด็กนึกไม่ออกนะครับ
อืม
หรือว่าลูกหมูสามตัวสร้างบ้านด้วยอิฐเด็กบางคนไม่รู้จักอิฐ เอ๊ะแล้วมันจะแข็งแรงได้ยังไงครั้งนั้นเจตนาของการฟัง Podcast เนี่ยมันก็จะ ผู้ฟังจะไม่สามารถบรรลุเจตนาของเราได้เพราะว่านึกไม่ออกเชื่อมโยงไม่ได้ไอ้ครั้นจะเล่าเรื่องค่อยๆให้เห็นภาพเช่นหมาจิ้งจอกมันก็คล้ายๆหมาบ้านหูมันตั้งตั้งตัวเรียวๆหางเป็นพวงๆมันก็จะเสียอรรถรสเด็กก็จะไปโฟกัสลักษณะนั้นมากกว่าเรื่องราวที่เราจะเล่าอีกเป็นปัญหานะครับยากอยู่เหมือนกันนะครับมีทางออกอย่างไรบ้างครับอาจารย์
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันนะครับในการอธิบายบางสิ่งบางอย่างข้ามประสาทสัมผัสนะครับคือให้ปิดตาแต่ว่าให้ฟังว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะต้องใช้วิธีการค่อยๆบรรยายนะครับให้ผู้ฟังนึกภาพตามโดยการบรรยายเนี่ยนะครับก็จะต้องเทียบเคียงกับสิ่งที่ผู้ฟังคุ้นเคยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ไม่รู้จักมาก่อนว่านกเงือกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันต่างจากนางเงือกในพระอภัยมณียังไงนะครับอันนี้เราก็อาจจะมี ทางออกได้สองทางนะครับอันที่หนึ่งก็คือบอกว่า ท่านผู้ฟังก็ลองไป search ดูใน Google นะครับใช้คำนี้ลองไป search ดูรูปใน Google เอากับอีกทางหนึ่งก็คือนำรูปภาพประกอบนะครับมาใช้เป็นปกของรายการตอนนั้นเลยก็ได้นะครับซึ่งจริงๆ Podcast เนี่ยแม้ว่าจะเป็นสื่อเสียงนะครับตัวแต่ตัวมันเนี่ยก็ยังมีส่วนที่เป็นภาพอยู่นะครับที่เรียกว่าเป็นภาพหน้าปกของรายการ Podcast นะครับ
ครับในสมัยก่อนนะครับที่เป็นวิทยุ ทางการศึกษาเนี่ยนะครับหรือว่าวิทยุโรงเรียนเนี่ยเวลาเราเรียนกันเนี่ยนะครับนอกจากจะฟังไปที่ Sound Lab ใช่ไหมครับแล้วก็ใส่หูฟังมีตู้กระจกเขาก็จะมีเอกสารให้อ่านด้วย
ครับ
หูก็ฟังตาก็ดูเพราะว่าตัวตัวมนุษย์เราเนี่ยนะครับรับจากหูจากตาเนี่ยเป็นหลักใช่ไหมครับคล้ายๆกับต่างประเทศครับอาจารย์เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศที่เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็จะมี หูฟังให้อันนึงอาจจะเป็นซาวเบลสมัยก่อนนะครับ เมื่อไปถึงจุดที่หนึ่งนะครับจะมีป้ายบอกว่า ฟัง อี พี หนึ่ง ตัว อี พี หนึ่งเนี่ยเขาก็บรรยายเช่น วัดพระศรีสรรเพชญสมมตินะครับทำด้วยทำน้ำทำนี้สร้างเมื่อนั้นกษัตริย์องค์นั้นสร้างมีความสำคัญอย่างนั้นอย่างนี้ท่านลองมองไปฝั่งซ้ายตอนนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วแต่ก่อนมันเป็นเสา อะไรเงี้ยเราก็จินตนาการตามหรือว่าพอไปผมเคยไปที่กัมพูชาครับอาจารย์ Killing Field ที่ทุ่งสังหารเนี่ยนะครับของเขมรแดงเนี่ยเขาจะเล่าตรงนี้เป็นต้นไม้ที่เอาทารกมาฆ่าตรงนี้เป็นหลุมฝังศพลองมองที่เท้าท่าน นั่นแหละเหยียบกระโหลกอยู่
อืม
อะไรเงี้ยเราก็ตกใจตามมีเสียงเพลงบรรยายประกอบให้น่ากลัว แบบเนี้ยนะครับซึ่งเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ซึ่งมันจะไปเข้ากับทฤษฎีของเมเยอร์นะครับ Multimedia Learning ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนะครับซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ การนำพอดแคสต์ทางการศึกษาเนี่ยมาใช้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องของการช่องทางการรับสารแล้วก็การประมวลผลสารสนเทศที่น่าสนใจครับ
ครับสำหรับประโยชน์ของการนำพอดแคสต์มาใช้ทางด้านการศึกษาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับ flexibility นะครับมีความกดดันน้อย มีการเรียนรู้ที่มีความเป็นกันเองนะครับหรือไม่เป็นทางการ แล้วก็สามารถเข้าถึงผู้เรียนได้อย่างทั่วถึงนะครับ ตัวพอดแคสต์เองนะครับก็มีข้อจำกัดที่น้อยนะครับสามารถฟังได้จากทุกที่ทุกเวลานะครับไฟล์ข้อมูลก็ขนาดไม่ใหญ่นะครับแต่ข้อจำกัดของมันก็คือตัวมันเองนะครับเป็นสื่อเสียงเพียงอย่างเดียวอันนี้ก็จะต้องหาสื่ออื่นนะครับหาวิธีนำเอาสื่ออื่นมาใช้ประกอบช่วยด้วยกันนะครับ
ครับไว้ตอนหน้านะครับเรามาพูดคุยกันต่อถึงแนวทางการใช้พอดแคสต์ทางการศึกษานะครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Educational Podcast Podcast ทางการศึกษา ทุกเรื่องราวเพื่อสร้าง Podcast เป็นของคุณเอง